ผมก็ยังบอกว่าวันนี้ทำไมบริกถึงไม่มีความจำเป็นต้องรับประเทศนี้เข้าไปเป็นสมาชิก ฉะนั้นคนไทยจะต้องปรับตัวยังไงถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่ได้เป็นสมาชิกของชาติบริก เราจะอยู่ยังไงบนโลกใบนี้ เราจะทำยังไงให้คนเขาเห็นใจเราหรือต้องการทำมาค้าขายกับเรา มึงฟังตรงนี้มึงไม่ต้องไปโยงหากันไม่ต้องไปโยนขี้ใส่ใครไอ้ชิบหาย กูกำลังจะโยงว่าวันนี้นะโลกมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงกำลังจะรีเซ็ตใหม่เนี่ยประเทศไทยมึงจะอยู่กันยังไง มึงไม่ต้องสนใจเราใครจะดีลกับใครยังไงก็แล้วแต่วันนี้โลกมันมาวันนี้คือคุณก็รู้อยู่ว่าทักษิณก้าวขึ้นมาใหญ่ ควาย เออ นะครับ วันนี้นะครับ กลุ่มทักษิณคุณเห็นชัดเจนว่าได้เปรียบอยู่ นะ เพราะอะไรครับ วันนี้ทักษิณพูดได้เต็มปากนะว่ากูมาจะเลือกตั้งนะเว้ย ใช่ไหม เออ และที่สำคัญวันนี้นะครับ ทักษิณ คุณเห็นว่ามีคนเริ่มย้ายข้างวิ่งหาทักษิณเป็นฝูงนะ แม้กระทั่งกลุ่มทุน กลุ่มทุนใหญ่ในประเทศไทยตอนนี้ใครมีเงินมากที่สุด แล้วตอนนี้อยู่ฝั่งไหน กลุ่มที่มีเงินทุนมากที่สุดนะครับ กำลังวิ่งเข้าหาทักษิณ ผมไม่ต้องบอกคุณก็รู้ตอนนี้ประเทศไทยใครรวยสุด และกลุ่มทุนเดิมวันนี้ คุณก็รู้อยู่ว่ามีข่าวว่าสองบริษัทยักษ์ใหญ่กำลังเซสุดๆสมมติว่ามีไก่อยู่สิบตัวมันออกไข่ก็สองใบแล้วนั้นเอาไข่สองใบนี้ไปขายเอาเงินมาเลี้ยงไก่แม่ไก่สิบตัวมันจะไปรอดได้ไงวันนี้กลุ่มทุนเดิมที่เคยครองอำนาจประเทศไทยมาอย่างยาวนาน กำลังอ่อนแอ เออ ครับ เออ ดังนั้นวันนี้นะครับ ในการยื้อในเนื้ออำนาจเนี่ยใครทุนยาวสายป่านยาวคนนั้นได้เปรียบใช่ไหม แล้ววันนี้กลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยอ่อนแอลงอ่อนแอลงนะครับนายทุนก็ล่อยหลอใช่ไหมครับอำนาจก็หลุดมือ ฉะนั้นนี่แหละครับ ผมถึงบอกวันนี้ทักษิณกำลังได้เปรียบ ฝ่ายทักษิณดีกว่านะไม่ใช่คุณทักษิณฝ่ายทักษิณกำลังได้เปรียบ เออ และที่ผมได้รู้มาครับ วันนี้มีกลุ่มทุนบางกลุ่มนะครับกลุ่มเดิมนะครับ เอา ติ๊กตอกปิวเรียบร้อย ช่างแม่งกูไม่สนใจละนะครับ กูโดนอะไรวะเนี่ย